มาจอดมาดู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  เป็นก้อนคือบักเห็บนี่เป็นหิมะนะหิมะฝนฝนหิมะบ่ฮะ โอ้พุ่นน่ะโอ้เป็นก้อนน้ำแข็งแต่พี่น้อง เป็นก้อนน้ำแข็ง ปาด บักจอดก็มากแล้วพุ่น เอาดองดอง เข้าบ้านก็ย้อน แม่เฮ็ดงานอยู่ในบ้านมื้อนี้ ปล่อยลูกออกบ้านแล้วว่าหาวดองดองพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อืมอืม โอ้พุ่นน่ะก้อนบักใหญ่นึงพี่น้องพุ่นน่ะ อืม หิมะฝนฝนหิมะบ่ฮะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งก้อนกลมๆเลย เอ้ย ไปแล้วเอ้า บัดสิไปแล้วว่ามิดจัดโลดมา อืม อืม คือเม็ดสาคูติฮะ เอ้า คือเม็ดสาคูนี่พี่น้อง นี่ คือเม็ดสาคูนี่แหม มันก็หนาวเลยหายว่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว มันก็บ่ถึงกับร้อนดอกแค่มีแดดซื่อๆพี่น้อง ทางนี้มันละมีแต่หนาวเฮาโลด ต้นกล้วยข้อยอยู่ในบ้านอุตส่าห์เลี้ยงไว้ตั้งหลายเดือนเนาะงามว่าซั่นพอออกมามาถูกหิมะ ก็สิจักสิตายสิยังล่ะพี่น้องเอ้อมันบ่มีหม้องพื้นที่ไว้แล้วเนาะเพราะว่าสร้างไอ้ซ่อมบ้าน ก็ต้องขนออก ตายก็ได้ซื้อใหม่แพงตะนาย มาจากจากไปแล้วพี่น้อง อืมฝนหิมะ อืม ดอกไม้ห่วมเกิดมานะดอกไม้ดอกสวยๆนะ ห่วมเกิด ดอกลิลลี่ห่วมเกิด มันน่ะเสียงกระรอก เอ้าว่าสิปิ้งย่างอีกอยู่ไปงมไว้กัน งมหม้อเตาไว้กัน ปิ้งย่างไก่บักจอดมาแลง อ่านเห็นบ่เอ้าแดดออกมาอีกแล้วบัดเอ้ามันหยังล่ะบัดเนี่ย แดดพอๆมาแล้ว โอ้เบิ่งเรือนหลังนั้นนะลอยถ่ายจักหน่อยเนี่ยพู้น ดอกสีชมพูก็งามแต่หลังนั้นพู้น เนี่ยดอกลิลลี่เบิ่งเนี่ย เป็นหน่อขึ้นหลักสากเลยเนี่ยกำลังขึ้น อย่าหนาวมาอีกเถอะเขากำลังขึ้นมึงเนี่ย ทิวลิปปีนี้บ่ทันได้โผล่เลยพี่น้องโผล่ขึ้นมากำลังสิออกดอกงามๆแล้วบ้า หิมะมาทื่นใส่ก็สิดับผักคันลงไปละ เสียดายคัก ไอ้ทัด ไอ้ทัดขี้ดื้อ ไอ้ทัดขี้ดื้อแม่ตัวนี้สูหึ ไอ้ทัดขี้ดื้อ นั่นเห็นบ่เปลี่ยนสภาพไวไว แดดมาแล้วบัดนี้เห็นบ่ แต่บ่แม่นแดดร้อนดอกแดดแบบแสงสว่างออกมาซื่อๆนะพี่น้อง อากาศมันก็เย็นสุดจนหิมะตกนั่นล่ะคิดเอา อืม หนาวหนาว ทาสีได้หลายห้องแล้วพี่น้องสี่ห้องแล้ว ยังอีกหลายเติบยังข้างล่างบัดนี้ ข้างเทิงยังอีกสองห้องแล้วก็ข้างล่างบัดนี้ แล้วไปสี่ห้องนอน ยังสองห้องน้ำบ่ทันได้ทากับอันห้องครัว แล้วก็ห้องรับแขกอีกหนึ่งข้างบนนะ ข้างล่างอีกบัดนี้ ชั้นล่างอัน มันสิเป็นแบบห้องโถงใหญ่ๆเนาะแต่ว่าเรามากั้นเพิ่นกั้นห้องเป็น เป็นสามห้อง สามห้องใหญ่แล้วก็เป็นอีกสองห้อง สองห้องเก็บของเนาะก็รวมเป็นห้าห้องเนาะข้างล่าง โอ้โห งานบ่แล้วง่ายเด้พี่น้องเอ้ย นี่ใครแหน่เสาร์อาทิตย์ได้เฮ็ดนำกัน ก็แยกงานกันเฮ็ดอยู่ดอกว่าผู้หนึ่งทาสีผู้หนึ่งอั่น ซ่อมส่วนที่มันสึกหรอ เวลาเงินก็สิเลี้ยงมากจักหน่อยเนาะ อั่นถ้าเป็นเราน่ะบ่ เราขายได้โลดเดะพี่น้องมันงามอยู่มันยังงามอยู่สีเขาก็ยังใหม่อยู่ แต่เพิ่นว่า มันอั่น อั่นมัน มันสิแบบได้กลิ่นอั่น เหี่ยวแมวว่าซั้นเนาะ ทาใหม่เบิดโลดได้ทาห้องหนึ่งแล้วก็ต้องทาใหม่เบิดซะซั้นเอาก็ งานใหญ่เลยทีนี้งานเข้าเลยแหล้วบัดอืม ก็ตามใจเขาเนาะ สิว่าจั่งใดสิไปขัดจั่งใดเราก็เลย แต่ถ้าแม่นข้อยแล้วข้อยขายโลดปานนี้แล้วแล้ว แต่เพิ่นว่าถ้าเฮ็ดลางทีก็เฮ็ดให้มันอั่นดีดีสงสารเขาพะนะเพิ่นบ่คิดคือข้อยเดะ เพิ่นคิดว่าสมมุติว่าเราไปซื้อบ้านใหม่แม่นบ่เราก็บ่อยากมาทาสีใหม่ เราก็บ่อยากมาซ่อมใหม่อันละเล็กน้อยน้อยเฮ็ดก็เฮ็ดไปโลดว่าซั้นเนาะ อั่นบ่จักเครื่องอันนั้น เครื่องใช้ไฟฟ้าเลาเปลี่ยนให้ใหม่เบิดเลยเดะพี่น้อง เออ เออพ่อเฒ่าอันนี้ใส่ใจแต่ว่า ข้อยเห็นนั่นอยู่ในอั่น เว็บขายบ้านน่ะเนาะ ลางเที่ยเขาก็ปล่อยโลดเด้อเรือนงามปานใดลางจุดลางหม้องเขาก็ปล่อยให้มันขี้ร้ายเลยแบบว่า ใต้ถุนบ้านหรือว่าไอ้ ไอ้ลานออกออกหม้องอั่นชานเมืองชานบ้านจั่งซี้เขาก็บ่ทาเดะ แต่ว่าข้อยนั่น ทาพ่อใหญ่นี่ว่าเอาให้มันเงียบเงียบแล้วมันเขามาเบิ่งเทื่อเดียวให้เขาซื้อโลดว่าซั้น